กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มผู้โชคดี ที่จะได้รหัสนี้ไปนะครับ ตัวละครก็จะมี ลอและก็คิด บุกโอนิงาชิมะกันนะครับ แล้วก็มีเรลี่ มีวาโป แล้วก็มีอาลอง มีคา มีคาตาคุริด้วยนะครับ แล้วก็มีคิซารุ ก็ตัวก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนด่านที่ผมเล่นไปที่เก็บเพชรก็ ก็เหลือประมาณเท่านี้นะครับ ก็เล่นไป บางด่านก็ไม่ได้สาม สามเหรียญ ทองนะครับ ก็จะไม่ได้เพชรสามอัน ส่วนระดับความยากก็ไม่ได้เล่นเลย เพชรก็ ที่ผมสะสมได้ก็จะจะร้อยห้าเออจะร้อยหกสิบอันแล้วนะครับ จะร้อยห้าหกสิบเพชรแล้วครับ ถ้าพูด อ่าตะกุกตะกะก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็เราก็จะไปสุ่มกันเลยนะครับ สุ่มผู้โชคดีก็ผู้โชค ดีก็ที่ทำกิจกรรมก็มีอยู่ทั้งหมดสามคนนะครับ ไปเลย เราก็จะไปสุ่มวงล้อก่อน เราก็จะไปสุ่มกันเลยนะครับ ก็ ไปหมุนวงล้อนะครับ ก็ มีทั้งหมดสามคนนะครับ เนี่ยเลยครับ ตามชื่อเลยครับ นี่ผมก็ตั้งไว้เท่านี้นะครับ สามคนผู้โชคดีจะได้ใครมาชมกันเลยครับทุกคน หมุน ได้ใครได้ใคร ได้ใครครับ ได้ใคร ได้ ได้คุณนี้นะครับ ก็ ก็อ่าน ผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับ ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพูดตะกุกตะกะ ก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ชื่อนี้เลย เราก็จะไปเข้า YouTube ก่อน ได้ใครได้ใคร ไปดูใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะ พิมพ์ชื่อไปครับ แล้วก็จะไปทักไปหาเขานะครับ นี่ก็ไหนใครวะ ก็เราได้คนนี้นะครับ เดี๋ยวผมทักไปนะครับ พิมพ์บอกเขาก่อน คุณคือผู้โชคดี ได้รับรางวัลเดี๋ยว ก็คลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะสั้นหน่อยก็ ขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพูด พูดมั่วพูดตะกุตะกะก็ขออภัยด้วยนะครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ